สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิอยู่ที่ศูนย์ตกแต่งรถยนต์ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ อาจิอยู่กับคันนี้ค่ะ Nissan March ค่ะ หนึ่งจุดสอง อี เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ แปดหมื่น บาท เดี๋ยวอาจิจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าของตัวรถค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย เราจะเห็นเส้นตัดตรงฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ตัดมาจนถึงด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้จะมีโลโก้ของนิสสันเป็นโครเมียม ก็จะเป็นตัว V ค่ะ โครเมียมด้านนี้ที่ตัดเป็นโคเป็นตัว V กระจังหน้าจะเป็นสีดำรังผึ้งค่ะ เป็นแบบนี้เลย ทั้งหมดเลยทั้งสามส่วน ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ ยังไม่หมดค่ะด้านหน้า นี่เลยค่ะ อาจีจะให้ดูไฟ Daytime Running Light ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบ แอล อี ดี สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ความพิเศษในคันนี้ค่ะ นี่เลย ก็คือตัวล้อแม็กค่ะ ที่เป็นล้อแม็กสวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นสีทูโทนปัดเงา จะเป็นของเป็นชุดล้อแม็กชุดแต่ง สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขอบข้างในที่เป็นสีแดง แบบนี้เลย ส่วนน็อตล้อก็จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกัน ตัดกับตัวล้อแม็กสวยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจในตัวล้อแม็กชุดนี้สามารถสอบถามกับที่เบอร์ด้านล่างที่อาจิไว้ให้ไว้ได้ค่ะ สเปคยางค่ะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นดิสเบรกค่ะ พร้อมช่องระบายความร้อน เขามาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ที่เป็นอิสระ MacPherson strut ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตัดขอบด้านบนและด้านล่างที่เป็นสีดำเงาค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมช่องเสียบกุญแจค่ะ ด้านบนตรงนี้เขาได้ทำการติดตั้งคิ้วกันสาดที่เป็นสีดำ for March มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ตัวจับเปิดปิดประตูตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกัน มาที่ล้อด้านหลังกันค่ะ นี่เลย สวยมากเลยค่ะ ทั้งสี่ล้อเลยก็จะเป็นล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่สเปคได้บอกไปค่ะ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบ torsion beam ค่ะ เรามาต่อกันที่ท้ายรถกันค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ด้านบนจะบอกว่าเป็นสปอยเลอร์หลังก็ได้ค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ด้านนี้โลโก้ของนิสสันตรงกลาง ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฟอนต์ของ March ค่ะ ที่เป็นแบบโครเมียม ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ เขาเป็นแบบดวงมาเลย เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ ตรงนี้กว้างขวางค่ะ ใช้งานความจุของได้เยอะมากๆ เช่นเดียวกัน มีที่กันของ สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระได้อีกด้วยค่ะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปรับชมภายในตัวรถกันค่ะ มาทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองกันก้าวเข้ามาค่ะ ภายในห้องโดยสารแถวที่สองค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ภายในก็จะมีลวดลายของเบาะตรงกลางแบบนี้ค่ะ สามารถพับเบาะได้ เดี๋ยวจีทำการพับเบาะให้ แบบนี้เลยค่ะ แม้ผู้โดยสารจะนั่งอยู่ฝั่งด้านนี้ หรือเราต้องการเก็บของจากฝั่งด้านนี้ หรือหยิบของก็หยิบได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ ปิดเก็บแบบนี้ได้เลย เลกรูมกว้างขวางค่ะ เฮดรูมไม่ติดไม่ชนค่ะ พร้อมกับด้านจับด้านบนค่ะ สองฝั่ง ตรงกลางค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่วางขวดน้ำ หรือจะวางแก้วน้ำก็ได้ค่ะ หนึ่งจุด มากันที่ประตูด้านข้างค่ะ ตัวเปิดค่ะจะเป็นสีดำ พร้อมกับตัวปุ่มกดที่เป็นสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดกระจก ตัวจับช่องจับตรงนี้ โทนสีดำทั้งหมดเลย มาทางฝั่งของคนขับกันบ้างค่ะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ ตัวเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ พร้อมกับตัวปรับ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวกดกระจกไฟฟ้าค่ะ ตัวล็อกไว้เลย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ จะมีแสงสว่างสีแดงตรงนี้ ปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถค่ะ ก้าวเข้ามาค่ะ ภายในห้องโดยสารทางฝั่งของคนขับฝั่งนี้ เบาะก็สามารถปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย ตามความถนัดและความต้องการของผู้ขับขี่ค่ะ นั่งได้สะดวกสบาย พวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสามารถกดได้นิ่มๆเลย กดได้ทั้งหมดเลยค่ะ และที่สำคัญคือพวงมาลัยใหญ่มาก เรามาต่อกันที่ด้านข้างของพวงมาลัยค่ะ ฝั่งด้านนี้ช่องปรับอากาศจะเป็นดีไซน์ทรงกลมแบบนี้ ตัวปรับกระจกค่ะ แล้วก็ตัว นี่ตัวก็จะมีตัวล็อกตรงนี้ด้วย ลงมาด้านล่างค่ะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวเปิดของฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้า ส่วนฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ทั้งหมดที่อาจิได้พาทุกท่านไปรับชมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิอยู่ภายในตัวรถของตัว Nissan March ค่ะ เรามารับชมภายในไปพร้อมๆกันค่ะ อาจิจะให้ดูค่ะ ด้านนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว มาตรวัดค่ะ จะมีเข็มตรงกลางและด้านซ้ายค่ะ จะมีหน้าจอเล็กๆ แสงสีส้มค่ะที่เราเห็นบอกข้อมูลในการขับขี่ของเราค่ะ ปุ่มตรงกลางสีดำที่เป็นแท่งขึ้นมาค่ะ นูนขึ้นมาตรงนี้ก็สามารถกดดูข้อมูลการขับขี่ สามารถตั้งเวลาได้ค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบนี้เลย จะเป็นพวงมาลัยที่เราสามารถกดกดได้ค่ะ เป็นแบบสามก้าน มีสัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ของนิสสันตรงกลางที่เป็นโครเมียมค่ะ คือสามารถจับได้ถนัดมือมากๆค่ะ แล้วก็ใหญ่มากๆด้วย อาจิว่าใช้งานได้สะดวกสบายมากเลย ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ก้านด้านขวาค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ ก้านด้านซ้ายค่ะ ฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็น ทางด้านของก้านปัดน้ำฝนค่ะ เรามาตรงกลางกันบ้างค่ะ คอนโซลตรงกลางตรงนี้ค่ะ เขาก็ทำได้ออกมาดูดีมากๆเลย ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยเส้นขอบที่เป็นสีเทาค่ะ ช่องปรับอากาศจะอยู่ทางด้านบน พร้อมกับตัวเปิดปิดค่ะ ปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉินค่ะ ในส่วนของวิทยุตรงนี้ค่ะ สามารถใส่แผ่นดิสได้หนึ่งช่องค่ะ ตรงนี้ สามารถใส่แผ่นดิสตรงนี้ได้เลย มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี ซี ดี มี เอ ยู เอ็กซ์ ปรับเสียงจะอยู่ทางฝั่งด้านด้านซ้ายค่ะ หรือสามารถปิดตรงนี้วิทยุเปิดปิดอย่างนี้ได้เลย ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นการหาคลื่นสัญญาณ สามารถกดปุ่มด้านนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็จะมีดิสมี setup ยังมาพร้อมกับโหมดค่ะ โหมดปรับแสงสว่างของตัวหน้าจอตรงนี้ ลงมาด้านล่างค่ะ ระบบปรับอากาศค่ะ เป็นแบบมือหมุน ปรับความแรงของพัดลมได้ถึงสี่ระดับค่ะ เพียงแค่สองระดับตรงนี้อาจิก็ว่าเย็นแล้วนะ ปรับความเย็นค่ะ ทางด้านขวาได้เลย โหมดของช่องลมจะอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ สามารถปรับหมุนได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนำอากาศเข้าออกเนาะ ลงมาด้านล่างค่ะ อาจีจะให้ดูทางฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ก่อน ฝั่งของผู้โดยสารค่ะ เป็น power outlet charge ค่ะ หนึ่งจุด ช่องวางของด้านหน้า จะวางกระเป๋าวางสมาร์ทโฟน ตั้งฉากลงไปแบบนี้ได้เลย วางขวดน้ำสองจุด เกียร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ มีปุ่ม shift lock ตรงด้านขวา เบรกมือ ช่องใส่ของช่องเก็บของตรงกลางค่ะ เพื่อหยิบจับได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ ปีกด้านข้างจะเป็นเบาะผ้าสีดำ ตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นผ้าเช่นเดียวกัน แต่มาพร้อมกับลวดลายค่ะ ดูสวยงามมากๆค่ะ นั่งสบายด้วย มาต่อกันที่ด้านหน้าค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ ด้านบน ตัวนี้จะมีกล่องใส่ของด้านบน ช่องเล็กๆด้านบนอีก แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ ช่องเก็บของเก็บคู่มือสำคัญของรถ พื้นที่ใช้สอยอาจิว่าเหลือเฟือเหมือนกันค่ะ อยู่ในตัว Nissan March คันนี้ ด้านบนกันต่อ ส่วนของด้านบนก็จะเป็นที่บังแดดขนาดใหญ่ มีกระจกมาให้ฝั่งฝั่งของคนขับค่ะหนึ่งจุด ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร กระจกมองหลัง กระจกมองหลังก็ทัศนวิสัยในการมองหลังชัดเจนค่ะ ดีงามมากๆเลย ระบบในตัวนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ลำโพงสี่จุดค่ะ ก็จะเป็น ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของข้อมูลของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของหน้าตาเครื่องยนต์และข้อมูลเครื่องยนต์ของ Nissan March กันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์ เกี่ยวตรงนี้ได้เลย จะมีเครื่องยนต์ตรงกลางค่ะ จะมีฟอนต์ตัวนิสสันด้านนี้เลย เครื่องยนต์ของ Nissan March คันนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกสามสูบ ดี โอ เอช ซี สิบสอง วาล์ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ค่ะ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ คูณ แปดสิบสามจุดหก มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดสอง ต่อ หนึ่ง หัวฉีด multi-point ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ได้ค่ะ เบนซิน เก้าห้า เบนซิน เก้าเอ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เบนซิน อี ยี่สิบ ค่ะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ลิตรค่ะ นี่คือข้อมูลของเครื่องยนต์แล้วก็หน้าตาเครื่องยนต์ในตัว Nissan March ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษ รับส่วนลดไปเลยค่ะ แปดหมื่น บาท สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมแบบไหน สามารถสอบถามได้เลย ยินดีให้บริการค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูมรถแต่งจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจีได้มาถ่ายทำและนี่เลยนำเสนอตัว Nissan March พร้อมกับล้อแม็กทั้งสี่วงค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอาจิ New Car Family ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ